สวัสดีครับ วันนี้มาทำคลิป เลือกซื้อต้นไม้ครับ ผมไปซื้อต้นไม้เข้าฟาร์มมา หลักการง่ายๆของผมก็นี่ครับ ดูราก เพราะมันส่วนใหญ่มันก็เป็นกิ่งตอนนะครับ ถ้ารากมันโผล่เยอะๆอย่างเงี้ยครับ เป็นใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ดูใต้ใบพวกนี้ครับ มีหนอนไหมมีเพลี้ยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ในการเลือกนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเลือกยังไงนะ แต่ขั้นตอนของผมก็คือเลือกประมาณนี้อาคิวถือ อันนี้เป็นละมุดครับ นี่ก็เป็นชมพู่ เพชรสายลุงครับ ก็เนี่ยครับง่ายๆ ก็ดูที่รากมันโผล่มาตามพวกนี้ครับ นี่เพชรสายลุง
ไอ้พวกนายต้องหลบไปหน่อยนะ
ส่วนนี้ครับทิมจันทร์ครับ
ยายเอากินฉันสิฉันเจ็บนะ
นี่ครับรากออกมาเยอะเลย ทับทิมจันทร์ ก็ดูว่ามันเจริญงอกงามดีก็เลยซื้อมาครับ แล้วดูสังเกตง่ายๆรากนะครับ ถ้ารากมันน้อยเนี่ยอาจจะตายได้ บางทีผมเคยไปซื้อมา รากมันมีไม่กี่เส้นนะครับ มันทำให้มันตายได้
กัน
ตอนนี้ก็มะเฟือง แล้วมะกรูด มะเฟืองกับมะกรูดนี่เขาให้ผมมาครับ ป้าก็ขอบคุณป้าสมพรมาก แกมีร้านอยู่เดอะการ์เด้นนะครับ แถวตรงข้ามเวสเกตนะครับ แกให้ผมมา ก็มีชะอมอีก2ต้น
ไก่พวกนี้
ชะอมก็ดูรากเยอะๆหน่อยครับ แล้วก็ ยอดเริ่มแตกแล้วก็เป็นใช้ได้ครับ ถ้ามีรากมียอดกิ่งเริ่มออกรากยอดเริ่มแตกออกมาเป็นใช้ได้แล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ